สวัสดีครับ ก็ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ เช่นเดิมครับ คลิปนี้เป็นคลิปซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับ ของยี่ห้อ Lucky Flame อาการลูกค้าที่เอามาก็คือว่าเวลา หุงไปแล้วเวลาตัดตรงนี้นะครับ ไฟจะไม่ดับนะครับ ก็อาการ เป็นจาก ลูกยางเสื่อม แล้วก็จะให้ เป็นสนิมเยอะเลย เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดสนิมด้วยนะ แต่สนิมเป็นฝาๆเลยเนี่ยฮะติดเป็นแผ่นๆเลย ก็คงจะใช้นานแล้วนะครับ แล้วก็รุ่น spark เนี้ย spark แล้วมันไม่ไม่ไม่คืน สปริงตัวนี้หายไปตัวหนึ่งนะ สปริงหายไปตัวไปตัวหนึ่งสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนี้ หม้อหุงข้าวใช้แก๊สของท่านมีปัญหาอย่างเช่นอ พอเด้งปุ๊บแล้วไม่ดับไฟไม่ดับ หรือไฟลุกตรงนี้ลามตรงบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ไฟไม่แรงนะออกมาไฟไม่แรง หรือออกมาไฟออกมาเป็นสีส้ม ซึ่งจะทำให้มีเขม่าเยอะ ไฟล่อตรงนี้ไม่ติด นะ แล้วก็ หุงข้าวแล้วยังไม่ทันสุกก็ดับตัดก่อนสุกนะ หรือหุงข้าวแล้วไฟไหม้เอหม้อ ข้าวไหม้เพราะว่าไม่ยอมตัด อาการดังกล่าวนี้ก็เชิญโทรเข้ามาปรึกษาตามเบอร์ข้างๆนี้นะ แล้วก็นัดซ่อมกันได้ณที่ร้านนะครับ ก็เดี๋ยว ชมคลิปตอนที่ซ่อมเสร็จแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้เตาเดี๋ยวเราจะซ่อมก่อนแล้วเราก็จะมาลองไฟกันนะครับ เพราะว่าอาการที่ลูกค้าบอกมา ครับ เดี๋ยวดูตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับซ่อมหม้อหุงข้าวก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวที่เห็นไปแล้วนะครับ ที่เห็นไปแล้วนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยสนิมเต็มเลยนะ สนิมเต็มเลย จุดก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้จุดได้แล้วนะครับ ไฟล่อใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วครับ แล้วก็จุดให้ดูเลยนะครับในไฟสวยแล้วนะครับ พอดับเขาบอกว่าค้าง ไฟค้างไม่มีค้างเลยนะครับ ไม่มีค้างมีแต่ตัวไฟอุ่น ไฟอุ่นก็ยังใช้ได้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วสำหรับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สใบนี้นะครับ ก็สำหรับคุณลูกค้า ถ้ามีปัญหานะครับ เกี่ยวกับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สอาการที่ว่านั่นคือ จุดไม่ได้ ตัวล่อไม่ทำงาน ไฟไม่คือไฟอุ่นเนี่ยนะฮะไม่ทำงาน พอจุดแล้ว ไฟอ่อนนะไฟหรี่เลยไม่แรงนะครับหรือออกมาก็แดงเป็นเปลวสีส้มทำให้ภาชนะดำนะครับต้องขัดกันหน้าดูอันนี้ก็เปลืองแก๊สด้วยแล้วก็สกปรกนะครับแล้วก็เวลาหุงแล้วไอ้ตรงนี้รั่วมั่งไฟรั่วตรงนี้อะไรเงี้ยอาการต่างๆเนี่ยก็เข้ามาดูที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยสำหรับตัวนี้ตอนแรกจุดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ spark ไม่ได้ spark ไม่ไม่ได้ก็คือสปริงเขาหลุดเราก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะอ่าแล้วก็เวลาหุงยังไม่ทันสุกเลยก็ตัดแล้วนะหรือลักษณะที่ว่าพอหุงแล้วไม่ตัดเลยหม้ออ่าไฟ หม้อแก๊ส ข้าวเนี่ยไหม้หมดเลยนะครับก็อาการต่างๆเนี่ยก็เชิญมานะครับที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับเรายินดีซ่อมนะครับเบอร์ติดต่อนะครับเบอร์ข้างๆนะครับร้านตลาดไทแก๊สเนี่ยอยู่หลังตลาดไทยนะครับอยู่ตรงข้ามตลาดผลไม้อายาลาปากซอยเทพกุญชรสิบเอ็ดริมคลองเลยนะครับอ่าเป็นร้านอยู่ริมคลองเลยนะครับอยู่ปากซอยเทพกุญชรสิบเอ็ดเลยนะครับสนใจก็โทรเข้ามา สอบถามถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ ขอที่อยู่ร้านก็ได้นะครับแล้วส่งหม้อตัวนี้ให้เราซ่อมนะครับก็เราจะซ่อมให้ไวเลยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ขนส่งแค่วันเดียวก็ถึงกันแล้วนะครับก็ขอบพระคุณมากที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับสวัสดีครับ